สูตรต่างๆเนี่ยเราเตรียมไว้หมดแล้ว แพลตฟอร์มต่างๆเรามีแล้ว ที่สำคัญคือเมื่อเขาผ่านการ ประเมินหรือได้ทักษะตามที่ต้องการแล้วเนี่ยเราจะเก็บเป็น portfolio เขาสามารถที่จะ มาเทียบโอน รับปริญญาในภายหลังได้
ตอนนี้มีกี่คอร์สมีกี่หลักสูตรครับ
อ๋อตอนนี้ก็ เราเราไม่เรียก หรือการสร้างหลักสูตรใหม่เราจะเอาคอร์สที่เรามีอยู่ มาแบ่ง เป็นอาชีพต่างๆแล้วก็จัดให้มันเล็กลง เหมาะสำหรับคนทำงานแล้วหรือใครที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ไม่ต้องมาเรียนทั้งเทอมสี่เดือน เช่นอาจจะเรียนสองอาทิตย์แล้วก็จบไปได้ทักษะบางอย่างไปทำงานได้ เหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหลักสูตรเรามีความพร้อม คนที่จะมาเรียนเอาดีกรีก็เรียนปกติไป คนที่อยากจะเอาความรู้ก็สามารถ